ออเดอร์ shampoo สมุนไพรสูตรเข้มข้น shampoo เนื้อสมุนไพรนะคะ ชะลอวัยเส้นผม ช่วยให้ผมงอกใหม่เหมือนปลูกผม บำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ ของบ้านสมุนไพรธรรมชาตินะคะ สินค้าเราได้ขึ้นกับ โอท็อป นะคะ เป็นสินค้า โอท็อป ของบางกรวย shampoo ของเรามีส่วนประกอบหลายชนิดเลยค่ะ เช่นบอระเพ็ด มะกรูด ขิงอัญชัน ว่านหางจระเข้เป็นต้น ทั้งหมดมีมากกว่า สิบสอง ชนิด สำหรับสมุนไพรและตัวบำรุงอื่นๆนะคะ ขวดนี้มีขนาดประมาณ สามร้อย มิลลิลิตร อันนี้ลูกค้าสั่งมา ห้า ขวดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขวดละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แต่ลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าเก่า ซื้อมาตั้งแต่เมื่อหกปีที่แล้วที่เราเริ่มทำใหม่ๆ ตอนนั้นเราขายที่ขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ก็เลยคิดท่านเหมือนเดิม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เพราะว่าคุณครูของลูกอุดหนุนมาตั้งแต่ลูกป ห้า ตอนนี้ลูกม สี่ ขอบคุณจริงๆค่ะ ที่รักกันยาวนานขนาดนี้ ใครสนใจสั่งได้นะคะ shampoo เนื้อสมุนไพรธรรมชาติค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ติดต่อได้ที่ไลน์และเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ